แต่ถ้าใครบอกเฮ้ยยังไม่ชำนาญไอ้อย่างเงี้ยมันชัดแหละภาพมันชัดเกิดมันค่อยๆล่ะมันระนาบมันไม่สูงล่ะระนาบมันเลี่ยๆล่ะเนาะ ให้ตัวช่วยนะครับเห็นเส้นเหลืองกับเส้นน้ำเงินนี้ไหม นะครับอันเนี้ยชื่อเทคนิคเขาเรียกว่า moving average นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า moving average ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ของราคาของมัน นะครับ เส้นสีน้ำเงิน นะครับ เรียกว่า MA 21 21 MA 21 คืออะไร MA 21 คือ เอาค่าของแท่งเทียนที่ผ่านมา 21 แท่ง มาบวกรวมกัน แล้วหารด้วย 21 เป็นค่าเฉลี่ย มาบอกที่ไปที่มาต้องบอกเข้าใจด้วย นะครับ แท่งน้ำเงินคือ MA 21 เกิดจากการนำผลของกราฟ 21 แท่งที่ผ่านมา